สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับในคลิปนี้เราอยู่ในช่วงของรีวิวบ้านและงานปูนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูขั้นตอนวิธีการ สร้างบ้านนะครับซึ่งบ้านหลังนี้มีขนาดเสาทั้งหมด สิบสอง ต้นหน้ากว้าง เจ็ด เมตร ลึก สิบเอ็ด เมตร พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรครับตอนนี้ขั้นตอนการก่อสร้างอยู่ที่การยกโครงมุงหลังคาเทคานครับโดยใช้งบประมาณทั้งหมด รวมแล้วตอนนี้ หนึ่งแสน บาทครับครับแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าบ้านนะครับคุณเหมียวครับที่ให้โอกาสเราได้ที่อนุญาตให้เราได้ทำคลิปนะครับครับเข้าไปดูรายละเอียดดีเทลข้างในกันเลยครับ หนึ่งแสน บาทครับมีอะไรบ้างครับเชิญครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเสาทั้งหมด สิบห้า ต้นนะครับเสา ตัวบ้านหลัก เก้า ต้นนะครับเสาระเบียง สาม ต้น ครับ เสาบ้านหลักยาว สามเมตรห้าสิบ นะครับสูง สามเมตรห้าสิบ นะครับแล้วก็เสาระเบียงสูง สาม เมตรนะครับ งานขั้นตอนงานครับ ยกโครงมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางทีมช่าง ทางเจ้าบ้านได้ ทำการว่าจ้างช่างนะครับในราคารับเหมานะครับ เข้ามาดูด้านหน้าครับ วางเป็นสองห้องนะครับห้องละสามเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมครับสองห้องนะครับ ก็ รวมความกว้างก็อยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปด้านหลังอีก สิบเอ็ดเมตรนะครับเป็นตัวบ้านหลัก ห้องละสี่เมตรสองห้องก็เป็นยาวแปดเมตรบวกระเบียงอีกสามเมตรก็เป็น สิบเอ็ดเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ครับในส่วนของเสานะครับเจ้าบ้านใช้เสาขนาด ห้า นิ้วนะครับเป็นเหล็กข้ออ้อยน้ำหนัก หกจุดสอง กิโลกรัมครับซึ่งเสาก็ สั่งมาจากทางร้านของเรานะครับธนกิจวัสดุนะครับตอนนั้นราคาอยู่ที่เมตรละสองร้อยสามสิบ บาท ครับจำนวนเสาทั้งหมดก็ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ เป็นตัวเงินประมาณ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับ ครับตอนนี้ครับเดี๋ยวให้ดู โครงหลังคานะครับเป็นเหล็กกล่องขนาด กล่องสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับเป็นเหล็ก ใช้ทำเหล็กอเสแล้วก็จันทันนะครับ แปใช้เหล็กกล่องไม้ขีดนะครับสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ครับนี่ครับอเส ใช้เหล็กกล่องสามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง จันทันสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ แปเหล็กกล่องสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ลูกตั้งครับลูกตั้งด้านข้าง ใช้เหล็กกล่องสามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง สลับกับเหล็กกล่องไม้ขีดนะครับ สีหน้า ปิดด้วยไม้ฝาเชอร่าสีสักทองนะครับ ครับนี่ครับให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ครับเหล็กโครงหลังคาครับในส่วนนี้ทางเจ้าบ้านบอกว่าหมดไป สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับหลังคามุงด้วยเมทัลชีตนะครับ เป็นสีแดงโอ๊กครับเบอร์สามสิบ ในส่วนนี้เจ้าบ้านใช้งบประมาณไป สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับรวมทั้งค่าสกรูและค่าเชิงชายนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ค่าช่าง คุยกันเป็น ราคาเหมานะครับ สองหมื่นสองพัน ครับงานตอนอ่าข้างล่างงานเทคาน งานเทคานนี่จ้างแยกนะครับ ครับท่านผู้ชมครับงานคานก็อยู่ที่เมตรละ หนึ่งร้อยบาทนะครับค่าช่างครับ ทำคานหน้าสิบสองเท่ากับหน้าเสานะครับหน้ากว้างสิบสองสูงยี่สิบเซนนะครับใช้เหล็กสามหนเต็ม ครับก็ซื้อวัสดุจากทางร้านเรานะครับ ครับนี่ครับคานขนาดสิบสองคูณยี่สิบนะครับเทคานในตัวบ้าน ครับงานคานค่าแรงอยู่ที่เมตรละ หนึ่งร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ครับกำลังเทคานกันครับ คานระเบียงครับ ที่เห็นนี่เป็นคานระเบียง ครับ ยังไม่ได้เทกั้นกลางห้องนะครับช่างก็ทำงานกำลังทำงานครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ระเบียงก็สามเมตร เป็นห้อง สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับสองห้องครับเป็นระเบียงหน้าบ้านกว้างเจ็ดเมตร อ่าหน้ากว้างเจ็ดเมตรนะครับลึกสามเมตร ครับนี่ครับให้ดูกันครับพี่น้องครับ เสาสิบสองต้นค่าเสา เก้าพันสามร้อย นะครับค่าหลังคา สามหมื่นหนึ่งพัน ค่าช่าง สองหมื่นสองพัน ครับ แล้วก็จากนั้น เจ้าบ้านก็ สั่งหินทรายเหล็กเทคานครับมาทำคาน ครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทครับตัวเลขกลมๆครับ ครับนี่ครับให้ดูกันครับท่านผู้ชมเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ โมเดิร์นครับ เสาใช้เสาหน้าห้านิ้วนะครับ ครับก็เป็นที่นิยมกันครับการทำโมเดิร์นก็มีเสาหน้าห้านิ้วเสาหกนิ้วนะครับ ก็แล้วแต่ความต้องการของเจ้าบ้านครับราคาวัสดุ หรือว่า ราคาจะถูกแพงก็อยู่ที่เราเลือกสเปควัสดุด้วยนะครับถ้า เลือกอ่าอย่างเหล็กโครงหลังคาถ้าเราเลือกหนาครับก็เขาขายกันตามน้ำหนักครับ กิโลละอยู่แล้วละครับถ้าเราเลือกหนักราคาก็จะสูงขึ้นนะครับถ้าเจ้าบ้านเน้นประหยัดเลือกน้ำหนัก เบาลงมาหน่อยก็ ถูกหน่อยนะครับ ครับนี่ครับตาอ๊อดให้ดูเป็นไอเดียนะครับสำหรับผู้ที่กำลังสร้างบ้านหรือว่าต้องการทราบข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการทำบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ ขนาด หน้ากว้าง เจ็ด เมตร ลึก สิบเอ็ด เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ครับให้พี่น้อง ได้ดูเป็นข้อมูลกันครับ ครับให้ท่านผู้ชมทาง YouTube ได้ไปตัดสินใจเป็นไอเดียครับนี่สีหน้าเป็นไม้ สีสักทองนะครับ นี่ครับ มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อย ครับนี่ใส่ครอบหน้าครอบหน้าครอบข้างครอบหน้าสีโอ๊กตัดกับไม้สัก ไม้ฝาสีสักทองนะครับ ก็สวยงามครับสวยงามครับ ยกดั้ง สีหน้านี่ยกดั้งประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ ครับพอดีพอดีดูดีครับพอดีสวยงามครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เพิ่มเติมนะครับนี่ครับ ด้านหน้าห้องกว้าง เจ็ด เมตรนะครับ ห้องละ สามเมตร ห้าสิบครับแล้วก็ลึกเข้าไปข้างหลัง สิบเอ็ด เมตรครับท่านผู้ชมครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดให้การติดตามรับชมนะครับครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ในครั้งต่อไปนะครับครับก็อย่าลืมนะครับ ขอกำลังใจให้ตาอ๊อด for fun channel ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับไว้พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม